เชื่อไหมคะ ของบางอย่างในห้องน้ำที่สกปรกยิ่งกว่าชักโครกหลายเท่า คือสิ่งที่เราคิดว่าสะอาด หลายคนคิดว่าชักโครกคือสิ่งสกปรกที่สุดในห้องน้ำ แต่ไม่ใช่ค่ะ ฟองน้ำถูตัว แปรงสีฟัน หรือแม้แต่ก๊อกน้ำ นี่แหละคือแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดี โดยเฉพาะฟองน้ำถูตัว ที่เปียกชื้นตลอดเวลา ทำให้เชื้อราและแบคทีเรีย เติบโตแบบไม่มีวันหยุด อีกสิ่งที่หลายคนเราไม่รู้ คือแปรงสีฟัน ถ้าคุณวางไว้ใกล้โถส้วม โดยไม่มีฝาครอบ มันอาจปนเปื้อนเชื้อ จากการกดน้ำล้างส้วมทุกครั้ง ดูแลร่างกายดี แต่ลืมดูแลของใช้ใกล้ตัว ก็อาจทำให้ป่วยแบบไม่รู้ตัวได้นะคะ แล้วคุณล่ะ ล้างฟองน้ำและเปลี่ยนแปรงล่าสุดเมื่อไหร่คะ ติดตามเพจกรวิช แล้วคุณจะรู้ว่าของใกล้ตัวมีอะไรมากกว่าที่คุณเห็นด้วยตา สวัสดีค่ะ